ฟ้าฟ้า
ว่าไงจ๊ะ
พี่มีเรื่องอยากจะถามอ่ะรู้จักแว่นตา Miu Miu ไหม
รู้ดิพี่พอ Miu Miu ใช่ไหม
ใช่
มาแรงมากนะตอนเนี้ย
คือพอดีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากมาก
อืม
อยากให้ฟ้ามารีวิวหน่อยเกี่ยวกับแว่น Miu Miu
อ่าได้เลยค่ะก็ถ้าเป็น Miu Miu อันเนี้ยที่พี่พอถามก็คือเป็น Miu Miu ลายกระทรงลีลีใช่ไหมที่เขามาแรงมากๆในตอนนี้ได้เลยงั้นเดี๋ยวฟ้าเสกให้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ ใช่
มา ปิ้ว นี่อยู่ในมือแล้วจ้า เป็นไงทุกคนสวยไหม นี่เดี๋ยวให้ดูแบบดีไซน์กรอบก่อนนะคะนี่ก็คือตัวกรอบอ่าให้ดูในเรื่องวัสดุกันก่อนเนาะวัสดุเขาอาจจะเป็นเนื้ออะซิเตตนะคะมีความแข็งแรงหรือคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยคือใส่ได้นะคะแล้วก็มาดูที่ตัวลายกันบ้างลายเขาจะเป็นแบบลวดลายกระนะคะจะไม่เป็นแบบโทนดำมากนะคะมีโทนสว่างเข้ามาด้วย เวลาใส่ก็จะดูเก๋ๆแบบนี้เลย นี่เหมือนไม้ไหลปะ
เฮ้ยไม้หายอ่ะ
ร่วงไปใน
ฟ้า ฟ้า
เนี่ยมันน่ารักป่ะ เห็นไหมพี่พอเห็นหลังกล้องไหมสวยไหมเนาะของจริงสวยกว่าในในกล้องอีกนะก็คือทรงเนี้ยที่เขากำลังเป็นที่นิยมที่แบบเหล่าอินฟูเหล่าดาราหรือแบบไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ยที่เขานิยมกันนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยทรงแว่นเขาอะเข้ากับโครงหน้าได้ง่ายมากแล้วก็สองเลยนะคะทรงเขาอะจะเป็นลักษณะที่แบบสาวรูปหน้าที่แบบมีแก้มเยอะๆหรืออะไรเงี้ยคือใส่แล้วเหมาะมากแล้วก็อ่าอย่างที่สามเลยนะคะแต่งตัวสนุกก็คือแมทชุดได้ง่ายหรือบางวันใช่ไหมเราแบบไม่ได้แต่งหน้าหรือเป็นคนแต่งหน้าน้อยอย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยยิ่งเหมาะเวลาเราใส่หน้ามันก็จะดูแบบมีความเต็มขึ้นอ่าดูมีอะไรใช่ไหมใช่ไหมเออเห็นไหมมันสวยมากเวลาเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเซลฟี่อ่ะก็คือขึ้นกล้องฝุดๆเลยทุกคนก็เลยอันเนี้ยมันเลยเป็นที่นิยมในตอนนี้ไง
อื
อืม
มเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช
ถึงว่าลูกค้าทักเข้ามาถามหาเยอะมาก
่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการใช้งานของตัวกรอบนี้กันบ้างนะคะเพราะว่านอกจากเขาจะมีความแฟชั่นสูงแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของวัสดุกรอบที่ค่อนข้างแข็งแรงด้วยจะเป็นเนื้ออะซิเตตนะคะแล้วก็ดีไซน์เขาก็จะมีลวดลายกระด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะถ้าแบบลูกค้าท่านใดที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายก็ค่อนข้างเหมาะมากๆเลยค่ะอ๋ออีกอันนึงก็คือถ้ายิ่งมีค่าสายตาที่สูงสูงหรือสั้นเยอะเอียงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สามารถรองรับกับค่าสายตาที่สูงๆได้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่กำลังตามหาตัวกรอบแว่น Miu Miu อยู่ในช่วงนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อกับทางร้านได้ จะเป็นช่องทางผ่านทางออนไลน์ก็ได้ หรือจะเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีสินค้าอยู่นะ แต่ว่าบอกนิดนึงว่าจำนวนจำกัดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถเข้ามาได้นะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กันเยอะๆ เป็นกำลังใจให้ฟ้าแล้วก็ทีมงาน จี จี Glasses กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย